เขมรเดือดจัดนักท่องเที่ยวต่างชาติยืนฉี่โชว์ที่ปราสาทนครวัดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกัมพูชาเป็นโบราณสถานที่ถือได้ว่าศักดิ์สิทธิ์คิดว่าจัดการกับนักท่องเที่ยวรายนี้ลำบากทำได้แค่นำคลิปที่ถ่ายไว้มาแชร์ต่อในโซเชียลมีเดียแล้วก็ตัดพ้อต่อว่านักท่องเที่ยวต่างชาติและเจ้าหน้าที่เหตุการณ์แบบนี้อาจเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับที่นี่แต่ก็ยังมีการเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหานี้ต่อไปสวัสดีครับพบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับและสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหวมาจากการแชร์คลิปวิดีโอนักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังยืนฉี่อยู่ในบริเวณพื้นที่ปราสาทนครวัด ในขณะที่มีนักท่องเที่ยวอื่นๆเดินผ่านไปผ่านมาพลุกพล่านนักท่องเที่ยวรายนี้ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านอะไรมากนัก เพราะเขาทำภารกิจจนสำเร็จเทผลงานทิ้งลงบนพื้นแล้วนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำภารกิจทิ้งลงถังขยะแล้วก็เดินกลมกลืนไปกับฝูงชนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบภารกิจมีการบันทึกภาพไว้ให้เห็นกันอย่างชัดเจนและเมื่อนำมาแชร์ต่อในโซเชียลมีเดียทำให้ชาวเขมรโมโหกันมากมีการขู่ว่าถ้าเจอนักท่องเที่ยวคนนี้ก็จะติดคุกแล้วให้ข้อมูลกันว่านักท่องเที่ยวต่างชาติรายนี้เป็นไกด์ชาวเกาหลีบางคนเศร้าที่เห็นพฤติกรรมแบบนี้มองว่าเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมแนะนำเจ้าหน้าที่ว่าให้สร้างห้องน้ำเพิ่มขึ้นในบริเวณปราสาทนครวัดและยังมีชาวเขมรบางคนบิดเบือนข้อมูลว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยืนฉี่เป็นคนไทยสำหรับคนไทยบางคนเห็นว่าการมายืนฉี่แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะมีหลักฐานภาพถ่ายนักท่องเที่ยวทำภารกิจคล้ายกันแบบนี้ในบริเวณปราสาทนครวัดมาหลายคนแล้วแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าสถานที่แห่งนี้มีความเชื่อว่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญระดับโลกกลับปล่อยปละละเลยนักท่องเที่ยวซึ่งควรจะทำภารกิจแบบนี้ในที่ลับกลับสามารถทำได้ในที่โล่งแจ้งเปิดเผยและตั้งข้อสังเกตว่าห้องน้ำอาจมีไม่เพียงพอให้บริการนักท่องเที่ยวเอาละครับและก่อนไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรและพี่น้องชาวไทยของเราอย่างละเอียดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ และก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดของความคิดเห็นต่างๆชาวเขมรที่นำคลิปมาแชร์ต่อ เขามีการเรียกร้องให้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในบริเวณปราสาทนครวัดสรุปสาระสำคัญว่าขอให้หน่วยงานอัปสราดำเนินการกับกิจกรรมผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในบริเวณปราสาทนครวัดและเตรียมห้องน้ำแบบเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและต่อไปจะเป็นรายละเอียดความคิดเห็นของชาวเขมรและพี่น้องชาวไทยของเราครับส่วนแรกก็จะเป็นความคิดเห็นจากชาวเขมรนะครับคอมเมนต์แรกพูดด้วยประโยคสั้นๆว่ามีห้องน้ำว่างเปล่ามีคอมเมนต์ตอบกลับว่าคิดว่ามีแต่ไกลเกินไปสำหรับคนขี้เกียจและมีความรับผิดชอบที่จะทำสิ่งเหล่านี้และมีคอมเมนต์ตอบกลับสั้นๆอีกครั้งว่าใช่เลย มุมมองต่อไปเข้ามาแนะนำว่า ให้เจ้าหน้าที่โทรหาเขาเพื่อเตือนสักครั้งทำตัวเหมือน Angkor wat ไม่มีห้องน้ำสาธารณะ คนต่อไปเข้ามาอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับห้องน้ำและออกตัวแทนนักท่องเที่ยวไว้แบบนี้ครับบริเวณหน้าวัดคือลานจอดรถและตลาดมีห้องน้ำพอดีแต่มันยากที่จะโทษเขาด้วยการรีบฉี่บางครั้งอยู่ๆก็ฉี่ความคิดเห็นต่อไปเข้ามาข่มขู่ไว้ว่าถ้าเจอก็ติดคุกมีคอมเมนต์ตอบกลับแบบเตือนสติว่าแนะนำเขาก่อน มุมมองต่อไปแสดงความห่วงใยเรื่องสิ่งแวดล้อมว่า ทำไมไม่ทำห้องน้ำฝรั่งฉี่แบบนั้นทำลายสิ่งแวดล้อมคนต่อไปเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวรายนี้เอาไว้ว่าสิ่งสำคัญคือเขาเป็นไกด์สงสัยเขมรไม่รู้จักเกาหลีเลยพาฝรั่งมาเที่ยวส่วนใหญ่คนเกาหลีเดินไม่เคารพไกด์เขมรเลยคนต่อไปเข้ามาแสดงความห่วงใยว่าเศร้าจังอยู่กัมพูชาไม่ทำตามกฎจะทำยังไงดีโดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยวคนต่อไปเข้ามาย้ำเรื่องห้องน้ำบริเวณปราสาทนครวัดไว้ว่าไม่ใช่ไม่มีห้องน้ำแต่ทางเหนืออังกอร์มีหลายห้องอยากบอกเขาความคิดเห็นต่อไปนี่น่าจะรู้ข้อมูลแล้วว่าคนที่มายืนฉี่เป็นไกด์ชาวเกาหลีโดยกล่าวสั้นๆว่าได้หยุดงานของเขาชาวเขมรคนต่อไปบิดเบือนข้อมูลว่าเขาคือคนไทยนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการบิดเบือนข้อมูลที่เราพบเจอกันบ่อยครั้งจากชาวเขมรในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้หรือเรื่องการเคลมชุดไทย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องนึงเรื่องผิดปกติลักษณะแบบนี้อาจจะกลายเป็นพฤติกรรมที่ทำกันเป็นปกติสำหรับชาวเขมรกลุ่มหนึ่งไปแล้วกลับมาที่มุมมองต่อไปเป็นในส่วนของพี่น้องชาวไทยเราบ้างนะครับคนแรกเป็นการตอบกลับชาวเขมรคนเมื่อสักครู่แบบประชดว่าวัฒนธรรมการฉี่ของคนเขมรแล้วก็แชร์ภาพคนยืนฉี่บริเวณริมถนนในเขมรมาให้ดูด้วยนะครับ มีอีกคอมเมนต์พูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพนี้ว่าชัดเจนมีครบทุกตัวหนังสือคิดว่าคนไทยอีกไหมล่ะและมีการแชร์ภาพคนยืนฉี่ตามสถานที่ต่างๆในเขมรอีกหลายภาพมุมมองต่อไปพูดถึงเหตุการณ์นี้ว่ามันฉี่ต่อหน้านักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาใส่ขวดเทลงพื้นพร้อมสะบัดสะบัดคนต่อไปเขามายืนยันข้อมูลของนักท่องเที่ยวรายนี้ว่าในคลิปข่าวเป็นคนเกาหลีมาฉี่ใส่ขวดที่นครวัดมุมมองถัดไปบอกว่ายุคไหนแล้วแม้แต่ห้องน้ำก็ยังไม่พัฒนารู้แต่มีหินเป็นกำแพงก็จมอยู่กับยุคหินจนลืมพัฒนาสาธารณสุขขั้นพื้นฐานมุมมองถัดไปพูดสั้นๆว่าวัดศักดิ์สิทธิ์ อีกคอมเมนต์บอกว่าแล้วเชิดชูจังนครวัด คนต่อไปแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกแต่หาห้องน้ำเข้าไม่มี ต่อไปเป็นความคิดเห็นปิดท้ายเข้ามาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรและพี่น้องชาวไทยของเราจำนวนหนึ่งที่มีต่อกรณีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งภายหลังก็ทราบข้อมูลกันแล้วว่า เขาเป็นชาวเกาหลีมายืนฉี่อยู่ที่บริเวณปราสาทนครวัดท่ามกลางนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมา และก็ไม่ใช่คนไทยตามที่ชาวเขมรคนหนึ่งบิดเบือนข้อมูลไว้ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปรบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ